หลายโรงเรียนมองเขาเป็นเด็กเกเรไม่มีใครรับไม่มีใครเอาเข้าทีมแต่วันนี้เขาคือ เอ็ม วี พี ของศึกบอลเจ็ดสีชื่อของเขาคือเตวรากรช่างเขียนดีหรือที่แฟนบอลเรียกว่าวิตินญ่าแห่งหมอนทองวิทยาตอนแรกแม้แต่อาจารย์สกลเองก็ยังสงสัยในตัวเขาว่าเด็กคนนี้จะไหวไหมจะซ้อมรอดหรอหรือจะดื้ออีกไหมแต่สุดท้ายอาจารย์เลือกที่จะเชื่อใจตัวเองและเชื่อในแววตาของเด็กเขาบอกว่าถ้าอยู่กับครูได้นายดังแน่แต่ถ้าทนไม่ได้ก็ต้องจากกันและเตเลือกที่จะอยู่ตั้งแต่ซ้อมวันแรกเตวรากรไม่ใช่เด็กเส้นแต่เป็นเด็กที่ซ้อมจริงฟอร์มโหดจนต้องยกนิ้วสเต็ปพลิ้วจนคนดูสะดุ้งในวันที่ถล่มแชมป์เก่า หกสาม เขายิงสองจ่ายสองวิ่งแบกแดนกลางเล่นโต้กลับจ่ายบอลทะลุช่องเหมือนใส่เรดาร์ไว้ในรองเท้าเตวรากรไม่เคยขอให้ใครเชื่อเขาพิสูจน์มันด้วยเท้าด้วยหัวใจและด้วยการไม่หยุดซ้อมวันนี้เขาไม่ได้เป็นแค่เด็กเกเรที่เปลี่ยนตัวเองแต่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กอีกหลายคนว่าฟุตบอลอาจจะไม่ได้พาเราหนีจากอดีตแต่มันพาเราเดินไปสู่อนาคตที่เราภูมิใจได้จากเด็กเกเรสู่วิตินญ่าแห่งบอลเจ็ดสีวรากรช่างเขียนดีเด็กที่เขียนเรื่องของตัวเองได้ดีที่สุดในตอนนี้แต่น้องบอกว่าผมคิดว่าผมเหมือนคูตินโญ่มากกว่าวิตินญ่านะแต่ผมไม่ใช่เด็กลิเวอร์พูลนะผมเชียร์แมนซิตี้นะครับ
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ผลงานดีๆ แนวทางดีๆ แอท เจ เอ็ม แปดเจ็ด อย่าลืมแอดกันเข้ามาเยอะๆนะครับ แอท เจ เอ็ม แปดเจ็ด